บิน First Class ไปเที่ยวที่นิวยอร์กช่วงโควิด -19 คือเราไม่ได้ไปเที่ยวนานมากก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้ต้องไปแล้วแหละ
Welcome back to New York นะคะ
นางบอกว่าไปเจอเพื่อน
ก็มาหาเพื่อนที่อเมริกาด้วยนะฮะ
เพื่อนแบบไหนดีกว่า
<laughs>
You smell good.
เขินมาก ติดตามได้ในคุณ Park's Diary The USA Season 2 ครับ Here.
Khun Park's Diary USA.
Season 2.
Khun Park's Diary.
ผมก็อยู่กับมินนะครับ อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ จะบินกันด้วยสายการบิน Japan Airlines ชั้น First Class ผมคิดว่าการมาครั้งนี้ค่อนข้างปลอดภัยมากๆเลยนะ โควิดทุกๆอย่างมันเริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วหลายๆคนได้ฉีดวัคซีนแล้วนะฮะ
ของไทยเหรอคะ ประชากรก็ 60 กว่าล้าน แต่วัคซีนที่มาเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์เองนึกออกปะถ้าได้ฉีดวัคซีนแล้วก็จิกมาสักโดสสองโดสนะคะ ที่นี่ก็ขาดแคลนกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ที่ไทยนะคะ
ก็ถึงบนเครื่องบินนะครับ เก้าอี้ชั้น First Class คือใหญ่มากๆ แล้วก็สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้เลยนะฮะ ก็รู้สึกใจหวิวๆเหมือนกัน เพราะว่าเป็นครั้งแรก 2 ปีที่ไม่ได้เดินทาง มันจะต้องเป็นทริปที่สนุกครับ หลังจากที่ take off ไปนะครับ มีอาหารมีเครื่องดื่มต่างๆ แบบจัดเต็มเหมือนเดิมเลย พอทานอาหารเสร็จแล้วก็พร้อมนอนแล้วครับ จะต้องเดินทางอีกยาวไกล ใช้เวลาเดินทางประมาณ 24 ชั่วโมง จะไป stop ที่โตเกียว แล้วก็บินต่อไปที่นิวยอร์กครับ
มาต่อเครื่องครับที่ฮาเนดะโตเกียวต่อเครื่อง 3 ชั่วโมงครับ แล้วก็เดี๋ยวบินต่อไปที่นิวยอร์กเจอกันที่นิวยอร์กครับ
ก็ขึ้นมาบนเครื่องนะครับ ช่วงนี้มันช่วงโควิด คนเดินทางน้อย แอร์เขาก็เลยปูเตียงให้ข้างๆนะครับ นั่งตรงที่หนึ่งนอนตรงที่หนึ่งเป็นทั้งหมด 2 ที่นั่งที่คุ้มมากจริงๆ ถ้าบินในช่วงนี้ และแล้วก็มาถึงที่นิวยอร์กครับ happy มากๆที่ได้กลับมา พอตอนไปถึงที่โรงแรมนะครับ เปิดห้องออกไปคือวิวดีมากๆ แล้วโรงแรมคืออยู่ใจกลางนิวยอร์ก เห็นวิวไทม์สแควร์ด้วยนะครับ ตอนนั้นสิ่งที่อยากทำที่สุดก็คืออาบน้ำแล้วก็งีบครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ พอหลังจากที่เราสลบไปนะครับ ก็ตื่นมาตอนเย็นๆ อยู่ๆเบรดนะครับ ที่เราเคยไปเดทเมื่อครั้งที่แล้ว เขาก็ทักมาว่า welcome to New York นะอะไรอย่างงี้ ถ้าว่างไป hang out กัน แล้วก็ชวนเราไป Central Park วันพรุ่งนี้ถ้าว่าง ผมก็เลยพิมพ์บอกว่า like a date เป็นเดทหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้แซวๆไปครับ ก็ตอบตกลงครับ เดี๋ยวไปเจอกับเบรดวันพรุ่งนี้ ผมก็มาถึงที่เซ็นทรัลพาร์คครับ
Hey. Hey, Park.
ก็ไม่ได้เจอกันเกือบ2 ปีอะตื่นเต้นเหมือนกัน
Good to see you.
Good to see you too. แล้วก็แอบเห็นเสือเขานะครับ
Well, I know a really good spot in Sheep's Meadow if you want to go. We can lay out. I got a blanket.
ชวนเก่งนะเนี่ย
Shall we?
Yeah.
Let's go.
Let's go. ก็ไปกันเลยดีกว่าครับ
How was your flight over here?
It was great. I love Japan Airlines. Love Japanese food.
Oh, I bet.
<laughs>
Been drinking on the plane?
Yeah. เฮ้ยวิวดีมาก เป็นวิวเมือง เป็นตึกล้อมรอบ เป็นสวนอยู่ตรงกลาง เป็นจุดที่ทุกคนจะมานั่งปิกนิกกัน มาอาบแดดกัน มาอ่านหนังสือเล่นทำกิจกรรมเล่นสปอร์ตกันตรงนี้นะฮะ
Spot right here. This looks like a good spot. <laughs> So I have some stuff.
Whoa. รู้ด้วยนะครับว่าผมชอบไวน์
Just some snacks too. Hope you're not allergic to nuts.
No. บอกว่าไม่ได้แพ้อะไรกินง่ายนะครับ
Ah, much better. To being back in New York. Cheers.
Cheers. จิบไวน์กันนะครับแล้วแบบบรรยากาศคือดีมากๆ
So have you watched any new TV shows lately?
Stranger Things. How about you?
Well, I was watching some documentaries, Tina Turner documentary.
ทีน่าเทอร์เนอร์คือแบบเป็นตำนาน
So here's the trailer from the Tina Turner documentary. Come on closer. What do you say? You want to watch this one?
Yeah, I wanna see it.
Maybe I can take you back to my place and we can watch it on the big screen.
คือยังไงคือชวนไปดูที่ห้องเหรอเขาบอกว่าจอมันใหญ่กว่า ก็จริงดูในมือถือมันอาจจะไม่สนุกไงต้องไปดูแบบจอใหญ่ๆที่ห้องเขาอะไรอย่างนี้ ชวนเก่งนะเนี่ยงงไปหมด
You smell good.
เขินมากคนตรงนั้นเยอะอยู่นะ I am so sleepy. I'm still jet lag. รู้สึกเหมือนเขาเปิดทางให้แล้วไงไม่ผิดที่จะแบบซบ Can I lay down?
Okay.
Yeah, lay down a bit.
Okay.
Lean back, get comfortable.
อ่อยเนาะ <laughs> เฮ้ยสบายมากเลยแบบตักนุ่มมากเลยอะแล้วก็คุยกันว่าแบบเราจะไปไหนกันต่อดี
I think Top of the Rock would be a good spot.
Ah, I love that place. ชวนไปก็เลยโอเคไปก็ไป <laughs> And I need a photo for my Instagram.
<laughs>
<laughs> ต้องการรูปลง IG ด้วยนะ What time is it?
Almost
Oh no.
6.
We should get there before the sunset.
Yeah.
รีบไปก่อนที่พระอาทิตย์จะตกครับ
Should we finish the wine first?
Yeah.
Cheers.
Cheers. I am drunk now.
<laughs>
Thanks for the wine.
Of course.
Let's go. ไปกันเลยดีกว่า ถึงกันแล้วนะครับที่ Top of the Rock เป็นจุดชมวิวที่เราเห็นทั่วเกาะแมนฮัตตันเลยนะฮะ ผมว่าที่เนี่ยเป็น the best ของนิวยอร์กคุณจะได้เห็นทั่ว 360 องศาเลย
One, two, three. One, two, three.
เบรดนะครับเขาก็แนะนำแต่ละตึกเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีตึกหนึ่งนะชื่อตึก 432 ตึกเนี้ยเป็นตึกที่เจนนิเฟอร์โลเปสเคยอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ย้ายออกแล้ว She's left, so I'm moving in. <laughs> เล่นมุกผมก็เคยไปเจอเจนนิเฟอร์โลเปสครั้งหนึ่งนะครับ ไป meet and greet ที่ลาสเวกัสเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบ humble มาก ๆ เลย ผมรักมาก ๆ
And that's just where we were, right down there in the green. Getting cold.
วันนี้happy มาก ๆ เลยครับ ขอบคุณที่พาเรามาเดทในวันนี้นะครับ ที่เซ็นทรัลพาร์คแล้วก็ Top of the Rock ก็หวังว่าจะมีเดทครั้งต่อ ๆ ไปอีก เราเจอกันใหม่ครับ
Up next on Khun Park's Diary.
The USA.
EP ต่อไปให้เดินแบบกลางสะพานบรุกลิน
สายตา strong สายตาต้องเข้มแข็ง
คนเดินไปเดินมาไหนทั้งจักรยานอีกนักท่องเที่ยวอีก
จะทำได้ปะเนี่ย ถ้าใครชนะจะได้นั่ง First Class ไป LA ส่วนใครแพ้จะต้องนั่ง Economy
ต้องชนะเท่านั้นไม่นั่ง eco หนู
ห้ามแบบล็อกแรกเพ้อละเมอไม่เอา
ติดตามกันได้ใน episode หน้าครับ
Khun Park's Diary.